เขากำลังดูโฆษณาเพื่อ
โอ้ฮัลโหลสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับวันนี้ วันนี้อยู่กับผมแล้วก็เก้าอี้เก้าหนึ่งสุดตุ๊ด
รอแป๊บหนึ่ง
นะ ก็เก้าอี้กำลังหาของตูดอยู่ แล้วเก้าอี้อยู่ไหนอยู่ไหน
โอเค อยู่นี่
ด้านล่างเหรอ
ข้างนอก
เอ็น พี ซี เกิดยัง วันนี้อยู่กับผมเก้าอี้เก้าหนึ่งกันเก็บ
ไม่
เออได้ของแล้วได้ของอะไร อ่ะซึ่งในวันนี้ก็ตามตามสัญญาท่านผู้ชมนะครับก็ผมจะมาอัดแบบนี้กับเก้าอี้นะครับ โอเคเก้าอี้ทำอะไรกันดี
ไม้ไผ่ มาเอาไม้ไผ่
ทำไรดี
มาเอาไม้ไผ่
อย่าตัดต้นไม้ต้นนี้เพราะจะทำเป็นบ้านต้นไม้เนี่ยต้นนี้ต้นนี้อย่าตัดนะ ต้นนี้อย่าตัดนะทำสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนอย่าตัด เก้าอี้อย่าตัดต้นไม้นี้เก้าอี้ เก้าอี้ ฮัลโหล
แป๊บแป๊บ
นี่ อุ๊ฟ ไม่เจอของ
โอ้ก็เนี่ย
สมุนไพร
เพราะเล่นได้แค่ห้านาทีนะ
โอเค ก็เนี่ยเก้า
ไม่กลับดีกว่า
เก้าอี้อย่าอย่าอย่าตัดต้นไม้ต้นนี้ ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วอย่าตัดต้นไม้ต้นนี้มันคือต้นไม้ที่พอจะมาสร้างบ้านต้นไม้นะ
ตอนนี้เป็นอะไรที่ไม่ได้พูดมาก iPad ทรยศเขาคือมันเล่นยากโคตรๆเขาแทบหันหน้าจอไม่ได้
อ่ะ อันนี้ ก็ในวันนี้เราจะไปเราจะไปสร้างเหมืองกันในในตรงนั้นนะ
โอ้ย iPad ทรยศ
เฮ้ย เฮ้ยเก้าอี้ไม่ได้เล่นในคอมแต่เก้าอี้เล่นใน iPad สุดๆ
iPad ทรยศ ต้องใช้นิ้วชี้กด
เราเราจะมาสร้างเหมืองในนี้กันนะครับ เหมืองสุดๆเราจะมาหาเพชรในที่นี่ ไม่ต้องไปเสี่ยงอันตรายข้างนอก แค่ขอให้เจอเพชรแค่ก้อนเดียว
พอดฟาร์มเยอะป่ะเนี่ยมิว
ก็เนี่ยตามตามที่เห็นเลย
ไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เพิ่งโหลดเลยตอนนั้นเพิ่งก็จะไปดูคลิปเก่าแล้วดิ นี่เราต้องมาทำเหมืองเนี่ย มาช่วยกันหน่อย พอดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยแป๊บ
แล้วพอดเอาเก้าอี้มาทำอะไร
พอดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาช่วยเขาขอออกเกมแป๊บ
จันมาทำอะไร
แล้วเขาแล้วเขาขอวางสายแป๊บ เดี๋ยวเขาลงไป
โอเค สั่งเหมืองใหม่เลย เดี๋ยวถ้าอย่าปิดห้องก่อน
กำลังจอย โอเคจอยมาแล้ว
โอเคแล้ว เก้าอี้มาแล้วครับ
โอเคโหลด
ของใครของมันนะเก้าอี้ของใครของมันนะ
อ่ะของใครของมันอยู่แล้ว สร้างอีกห้อง
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้อยู่ในบ้านหลังนี้
ใช่ไงเขาขอสร้างอีกห้อง
ได้ได้เลยเก้าอี้สร้างอีกห้องนะเขาจะทำเหมืองเหรอ มันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย อืมยังไม่เจอเหมืองเลยเก้าอี้เจอเหมืองไหม
ไม่เจอ
ตอนนี้เขามีขนไก่ เค เอฟ ซี อยู่
อันนี้ห้องเขานะอันนี้ห้องทำงานเขา
ทำทำ <laughs> เป็นเด็กแค่ที่อะครับ อันนี้อันนี้ห้องส่วนรวมนะเขาจะเขาจะอยู่ใน
ส่วนตัวห้ามเข้า
โอเคเขาทำห้องด้วย เดี๋ยวค้าประตูก่อน ค้าประตูด้วยเก้าอี้ เดี๋ยวใครไม่รู้เรื่องไปเปิดเข้า ต้องทำป้ายด้วยนะ ทำป้ายก่อน ทำป้าย ป้ายป้ายไปป้ายป้ายป้ายไปไป ลิขสิทธิ์บาทเนี่ย โอเคทำป้ายก็มี
โอเคร้อนหมดพอดีแป๊บแป๊บแป๊บรอเขาแป๊บ
ตั้งชื่อว่า
โอ้ยปวดปวด
ห้อง
ปวดมากๆโดนทิ่มแสลงเลยเมื่อกี้
นอน ของ พอด นี่ <laughs> ห้อง นอน ของ เก้า อี้
เน็ตพอช้ามาก
เก้าอี้ เก้าอี้ไม่โทรหรือไม่เอก น่าจะอี อ๋อเคยเคยเก้าอี้
เพราะตอนนี้เน็ตพอค้าง
อะไรพอ เน็ตเก้าอี้หรือเน็ตพอด พอสร้างห้องอยู่ เอาเอาท็อตอันนี้ออกก่อน อุ้ย sorry sorry เดี๋ยวเอาห้องนี้เป็นเหมืองแล้วก็ไปห้องนอนเขาด้วย ตักไฟ ตอนแรกก็กะว่าจะเอาห้องนี้เป็นเหมืองรั้วเลยอะแต่ไปไปมาก็มีวันนี้ห้อง เราก็อัปเดตสถานการณ์ก่อน
อืม ขาดไม้แค่อันเดียว ขาดไม้ทำไงดี ทำไงดี ก็ไปเก็บสิข้างบน
เออ
พอสอัดคลิปอยู่ป่ะ
อัดอยู่
นี่ ไม้อยู่ข้างบนไม้จ๋า ไม้ขาบไม้ขาบ
โซมิจิจาจาดักเป็น
ไม้ขา บ ไม้ขาบ
ไดมอนด์เดอร์ ไม่จะเหมืองเลยอะ
จริงดิ
นี่ขุดมานานเลยนะ โอ้หักอีก ไม้ไม้ไม้ ครับ ครับไม้ครับ ไปใครไปเอาหลุมศพมาเนี่ย กดพีเผลอไปคราบหลุมศพใครก็ไม่รู้ เขาเผลอไปคราบหลุมศพ กวีกวีไม่ต้องคราบตัวคราบนะกวี
อืมเขาครับเพราะว่าเขาต้องของใครของมัน
โอเค
เขาจะอยู่ห้องตัวเองประจำ
โอเคงั้นเขาไปตัดอันนี้ ไม้ครับเ
เดียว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 
ดี๋ยวเอาห้องนี้เป็นห้องเออห้องครัวแล้วกัน เดี๋ยวห้องของใครของมันนะ
อยู่แล้วหาหิน หินมีเต็ม ไปเอา
ก็ไม่ใกล้เหมืองอยู่ในห้องพอนะ
อะไรนะ
เหมืองอยู่ในห้องพอ
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่ง
มุมที่เขาเล่นมาสะท้อนแสงก็คือ เขาลงไปเล่นข้างล่างเลยดีกว่า
โอเคได้ได้ได้
เออตรงนี้สิไม่สะท้อนแสง
ตักไฟ ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ ดูดีขึ้นเยอะเลย
โอเค นี่ปิด Wi-Fi แล้ว
จะเอาไม้สักสองอันพอ เดี๋ยวขุดต่อ
ก็ใช้เน็ตตัวเองไง กับ อ่าเขาหลุดเหรอ
อีกแล้วเหรอ
อืมความไม่เป็นไร
อุ้ย
อัดคลิปอยู่ด้วยปัญหา มันออกออกเข้าเข้า
เน็ตก็ไม่เป็นไร
โอเคตรงนี้ไม่สะท้อนแสง
เราขุดหินตรงนี้ จะตีทำไม
โทษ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  เขาเคลียร์ห้องเหรอ
ใช่เคลียร์ห้อง part ที่แล้วเขาไม่ได้เคลียร์ตรงนี้
อ่าเขาขึ้นไปเขาจะขึ้นเขาขึ้นจะไปเอาดิน ไม่ใช่ไปเอาไม้ ไม่ใช่ขึ้นไปเลย
ที่อัดกี่ชั่วโมงนะ
อะ
พออัดไปเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ โอ้เจ็ดนาทีอะเจ็ดนาทีอะ
ทำไมทำไมพอต้องตกใจด้วย
ไม่ได้ตก แค่นับไม่กับพออัพโหลดไม่ได้เพราะมือถือเพราะมันตูด
ไม่มันอัพโหลดได้เพราะ เกินสิบห้านาทียังได้
โอเคได้
แค่ว่าแค่มันต้องบอกเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเขาทำไปเมื่อล้านปีที่แล้ว
บอกไหมนี่ จ๊อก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 
เจอแล้วดินอ๋อนี่ดินกว่าจะเจอดินที่แบบที่ ตอนนั้นแปะไว้
เราเราจะ
เฮ้ย
เอ้ยไป
ไก่เอามาขวางดิกำลังทุบอยู่ไก่มามาขวางหน้าโดน
ข้ามมาเลยข้ามมาเลยเพราะจะเอาไปทำ เค เอฟ ซี
มันรกจังเลยเพราะเพราะเพราะตั้งบ้านได้ดีมากๆเลยนะ
ไม่ตรงนี้มัน
โคตรรก
ตรงนี้มันเหมาะสำหรับเอาไม้ไงนี่นี่ไม้เพียบเลยมีต้นไม้ลอยได้
ไม่ใช่หมายถึงเพราะหันประตูหน้าบ้านได้แบบโคตรดีเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเคลียร์เดี๋ยวเขาเคลียร์เอง
โอเคโอเคก็ไปเคลียร์หน้าบ้านนะเพราะจะไปเคลียร์ข้างล่าง
โอเคเคลียร์เสร็จแล้ว
เพราะจะเคลียร์ข้างล่างนะก็อีก
ไปทำเตาผิงดีกว่า ออฟฟิศ
แล้วแล้วห้องตรงนี้เอาไปห้องใครนี่นี่นี่
แต่เขียนว่าห้องนอนสิออฟฟิศเลยดีกว่า
ห้องนอนเก้าอี้ห้องนอนฮอต
เขาแมปบอกเลยนะว่า เขาเป็นคนที่ฟาร์มพวกอะไรที่มันเป็น Minecraft บ่อยมาก
อันนี้แบบไม่ต้องเสียเงินนะ ถึงแม้ว่ามันจะก๊อปเกรดเอก็เถอะ มันมันจะอัดกี่ชั่วโมงก็ได้ใช่ไหมเก้าอี้
ๆใช่มาม่าคิดนะ
ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็ ก็คลิปนี้สั้นหน่อยก็บายบาย